สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้เป็นวันที่สองหลังจากที่มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับ ซึ่งเป็น patch ที่ใหญ่มากนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวนะครับ ต้อนรับอาชีพใหม่นะครับ ที่จะเข้ามา หก อาชีพด้วยกันนะครับอ่ะ อีเวนต์ก็เมื่อวานคลิปเมื่อวานเนี่ยเป็นคลิปยาวๆนะครับ ผมพูดไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำต่อเนื่องละกัน เมื่อวานผมเช็คอินตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเช็คอินนะครับ เราจะต้องเก็บตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็น Daily Mission Fiesta Coin เนี่ยนะครับ เก็บให้ครบทั้งหมด สามร้อย คะแนนนะครับ แล้วเราจะกดเช็คอินได้นะครับ เมื่อเช็คอินครบทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ เราจะได้ Fiesta Coin ตัวนี้ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ นะครับ ในแต่ละทุกๆ เจ็ด วันละกันนะครับ จะได้ของตามนี้เลยนะครับ ตามตารางนี้นะครับ เพราะนั้นวิธีการทำนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เราเข้าไปที่ Daily Mission นะครับ เราจะเห็นว่ามีอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำหมดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันตันที่ สามร้อย เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยผมตีบอสไปแล้ววันนี้นะครับ ผมตีบอสไปแล้วทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ผมก็กดเคลมได้เลยนะครับ จะได้ เจ็ดสิบ อ่ะดูนะ ตรงนี้ไม่ยากครับ อ่ะเห็นไหมครับ ได้มาแล้ว เจ็ดสิบ นะครับ ถ้าครบ สามร้อย เราจะกดเช็คอินได้นะครับ แล้วเราจะได้ Fiesta Gift มา โอเคไหมครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นการเช็คอินได้เนาะ นอกจาก Daily Mission แล้วนะครับ เรายังมี Weekly Mission อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราทำไปเรื่อยเราก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคป่ะ นะ อ่า โอเค แต่ว่าเหรียญนะครับ จะแตกต่างกันเนาะ เมื่อวานพูดไปแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเนาะว่าสะสมเหรียญอย่างไร อะไรอย่างไรบ้างนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาทำต่อเนื่องจากเมื่อวาน เมื่อวานนี้จริงๆผมเก็บตัวนี้ได้ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็อันอื่นๆอีกนะครับ เปิดรูนเปิดอะไรได้อีกนะครับ ก็ไปฟาร์มนะครับ ก็ถึงเก็บ เอ่อ เก็บครบ ตอนแรกคิดว่าเก็บน่าจะไม่ครบ เพราะว่ามันทีละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เอง แต่ไม่น่าเชื่อว่าไปฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะถึงเองแหละนะครับ พันหนึ่งก็ไม่ได้ยากนะ ตอนแรกคิดว่าพันหนึ่งน่าจะใช้เวลาพอสมควร ก็ตีไปตีมาก็ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ไปต่อกันที่ผมไปตีบอสอีกตัวหนึ่งละกันเนาะ พอดีว่า ได้วิธีการตีบอสมาต้องขอบคุณเพื่อนๆจริงๆผมเล่นแบบไม่ค่อยได้รู้วิธีการเท่าไหร่นะครับ จริงๆตัว skill ของ ฮีโร่เนี่ยนะครับเขาเขาเด่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของการสะท้อนเนี่ยเขา เขามีตัวนี้ผมขอต้องขอโทษทีผมเพิ่งรู้จริงๆผมเพิ่งรู้จริงๆผมเล่นมานานมากแล้ว เล่นมาเป็นเดือนแล้วเพิ่งจะทราบเรื่องของ Magic Clash นะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำด้วย นะครับว่าเวลา ตีบอสและเจอสะท้อน เราสามารถใช้ skill นี้ เคลียร์ได้เลยนะครับเคลียร์ buff ตรงนั้นได้เลยเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่า remove enemies buff อยู่นะครับ ซึ่งโอ้โหต้องผมต้องขอโทษจริงๆด้วยที่เล่นมานานแล้วเพิ่งจะทราบนะครับเพราะอย่างที่บอกไว้ว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยก็เพิ่งจะทราบอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันละกันเนาะสำหรับตัวนี้แต่คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงรู้แล้วล่ะนะครับแต่ว่าผมเพิ่งรู้แล้วก็ เพิ่งลองใช้กับบอสฮิลล่าไปซึ่งมันดีมากๆเลย นะครับ คิดว่าวันนี้จะจบ ได้ไวนะครับ อ่ะ วอลลีออนนะครับปกติผมตีที่ประมาณสิบนาที นะครับเพราะว่า damage ผมไม่เยอะนะผมก็ตีประมาณนี้แต่ว่า รอบนี้นะครับจะคิดว่าจะต้องต่ำกว่าสิบนาทีนะครับ เพราะว่าเราจะ ตอนสะท้อนเราก็จะตีต่อนะครับแต่ว่าเลเซอร์เราก็ต้องหลบเนาะอ่ะ งั้นลุยกันเลยดีกว่า ไปครับ มา นี่เลเซอร์มาอ่าผมก็หลบไปแล้วผมก็ตีต่อนะ ผมติด debuff ให้เขาแล้วนะผมก็ตีต่อเลย เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไง ติดมือ พอดีเมื่อวานนะครับเจอแต่ สะท้อนนะครับก็พยายามไปหาข้อมูลมาอ่ะเห็นไหมครับแล้วผมใช้ตัวนี้ปุ๊บกดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ สะท้อนหายไปแล้วเห็นปะ ผม remove buff เขาออกไปนะครับก็เรียบร้อย ถือว่าดีครับเมื่อวานเนี่ยเจอแต่สะท้อนแล้วผมก็บ่นอยู่ในคลิปอยู่โอ้โหแบบเจอแต่สะท้อนสะท้อนสะท้อนอย่างเดียวจากปกติผมใช้เวลาประมาณสิบนาทีเนี่ยเมื่อวานผมกินไปสิบกว่านาที อ่ะเจออีกแล้วครับ แต่ผมกดต่อไม่ได้นะมันมันน่าจะติด cooldown หรือเปล่า เนี่ยติด cooldown อยู่นะครับไม่ได้ นะครับไม่เป็นไรครับ ติด cooldown ของ skill อยู่นะครับก็ถือว่า เอ่อใช้ได้หน่อยนึงก็ยังดีครับแล้วก็ติด cooldown ไปไม่เป็นไรครับ เพราะยังไงเราตีนานอยู่แล้วครับตัวนี้ แล้วเมื่อวานเก็บ กุญแจก็ยากด้วยนะครับ โอเค ได้มาแล้ว ไปตีต่อนะครับ โห มาถึงก็เจอเลย โดดหลบไป ยังไม่เจอสะท้อนนะ เมื่อวานเจอ ที ที เลย วันนี้มาเลเซอร์ ที ที ครับ <laughs> แต่ละวัน ไม่เหมือนกันเลย โอ้โห มาทีจริงๆวันนี้ ผมโดดสวนตลอดนะ เออ วันนี้ได้ตีต่อเนื่องดีครับ วันนี้ได้ตีต่อเนื่องดี เมื่อวานไม่ต่อเนื่องเลยครับ เมื่อวานเจอแต่สะท้อนแล้วผมไม่รู้ว่าวิธีการ remove buff ของเขาออกยังไง อ่ะ คราวนี้รู้แล้ว แต่ว่ามันก็ติด cooldown เนาะ อ่ะ โอเค มา ติดมาครับ อ่ะ เห็นไหม ผมเคลียร์แล้วเรียบร้อย อ้าว เขาปล่อยต่อเลย อ๋อ โอเค โอเค มันติด อ่ะ ผมติดอยู่ เขาเล่น เขาทำต่อไม่ได้ อ่ะ โอเค กุญแจเราเหลืออยู่ แต่เลือดเราจะหมดแล้ว <laughs> เราตีต่อเนื่องแล้วเราโดนข่วนไง เออ โอเค อ่ะ มาแล้ว ปึ๊บ นั่นผมว่าละต้องตาย ผมโดด โดด รีบโดดไปหน่อย โอเค ขอยิงต่อเลยครับ ผมไม่หลบนะอันนี้ จะได้จบไวหน่อย เอามา โอเค อ่ะ ผมยังไม่ได้นะ เพราะผมติด cooldown ของ skill อยู่นะครับ ถือว่าเร็วขึ้นนะ ถือว่าเร็วขึ้นเนี่ย ผ่านไปห้านาทีแล้วยัง เอ่อ ถือว่าใกล้จะจบแล้วนะครับ ถือว่าเร็วขึ้นเจอแบบนี้สบายหน่อยครับ เจอวิธีการแล้วต้องขอบคุณเพื่อนๆจริงๆครับที่แนะนำมานะครับ ผมขอกุญแจอีกดอกหนึ่งแล้วกัน เผื่อไว้ อ่ะโอเค ไม่หลบนะ ผมไม่หลบอันนี้ เลือดยังพอเหลือยืนได้อยู่ อันนี้ต้องหลบละ โดดใส่เข้าไป ยี่สิบสี่ นาที โอเค จบ โอ้ จบไวมากครับ จบไวมาก ใช้เวลาโดยรวมประมาณ หก นาที โดยประมาณนะ หก นาที เร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับ อ่า วันนี้อาจจะเพราะว่าไม่เจอสะท้อนเยอะด้วย จริงๆ ถ้าเจอสะท้อนเยอะเหมือนเมื่อวานเนี่ย ต่อให้ผมใช้ skill นะครับ skill เอ่อ Magic Clash เนี่ย ตัวเนี้ย ก็ช่วยได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อวานเจอแบบสะท้อนถี่ๆเลย แล้วตัวนี้มันมี cooldown นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าไวมากนะครับ อ่ะ มาดูผลประกอบการนิดนึงนะครับ นี่ครับ ถือว่าได้เยอะครับ ตั้งแต่ patch ใหม่มาเนี่ย ถือว่าได้เยอะนะครับ ได้เยอะมากนะ โอเค หลายๆคนน่าจะชอบ patch นี้กันแหละนะครับ อ่ะ งั้นเราทำอะไรกันต่อดีนะ โอเค งั้นผมไปอันนี้ละกัน ผมไป Party Quest Cross World แล้วกัน มันเป็น Party Quest Cross World อันใหม่นะ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ ผมขอออกกันละกันเนาะ ไป นี่ครับ Party Quest Cross World อันใหม่เนี่ยนะครับ ก็หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันจริงๆ มันมีแค่ด่านเดียวเลยครับ วิธีการเล่นนะครับ ผมขอสมัครเข้าไปก่อนนะคนน้อยจัง คนน้อยมาก จริงๆ Party Quest Cross World นะครับ ก็ยังได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะอยู่นะ ผมว่ายังไงก็ต้องควรลงนะครับ ผมขอไม่เป็นหัวแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค อ่ะ เหลืออีก คนหนึ่งนะครับ เข้าสี่คนเหมือนเดิม แต่อันนี้ง่ายขึ้นนะ ง่ายขึ้นแต่ว่ามันอาจจะ เอ่อ รู้สึกเหนื่อยนิดนึงสำหรับบางคนเนาะ เพราะว่า มันเป็นการเก็บของนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเจอบอสแมปเกิดขึ้นมาเนี่ย เขาจะปล่อย ระเบิดออกมา เมื่อปล่อยระเบิดออกมาเนี่ย ถ้า เราโดนระเบิดนะครับ ของที่เราเก็บ มันจะถูกลดลง เราต้องเก็บของตรงนั้นให้ได้ หนึ่งร้อย ชิ้น ซึ่ง เราต้องตีบอสให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วเราก็มาเก็บใหม่นะครับ ยังไงซะเราต้องเจอบอสอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็มาเก็บใหม่ นะครับ แต่บางคนพอเจอแล้ว แล้วแบบเฮ้ยเก็บไปเยอะละ เจ็ดสิบแปดสิบ อันละ เจ็ดสิบแปดสิบ ชิ้นแล้วเนี่ย นะครับ แล้วก็พอเจอบอสนะครับ เจอระเบิดแล้วก็ไอตัวไอของที่เราเก็บเนี่ยมันหายไป นะครับ มันลดลงอ่ะ เอาง่ายๆ คนก็เลยออกนะครับ จริงๆเล่นจนจบได้นะ ผมเล่นสองคนจนจบมาแล้วก็มีนะครับ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อืม ผมไม่แน่ใจว่าทำไม คนน้อยจังเลย อุ้ยคนน้อยมากเลยครับ ปาร์ตี้หมดแล้วครับ ปาร์ตี้หมดละ อืม สามคนละ บางคนอาจจะใจร้อนนิดนึงนะครับ คือผมสังเกตว่า Party Quest Cross World เนี่ย คนส่วนใหญ่ใจร้อนนะ อ่ะ เข้ามาแล้ว นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เรารอ monster เกิดนะครับ พอเกิดเสร็จปุ๊บ เราเข้าไปตีเลยครับ แล้วเรา แล้วเขาจะ drop ของ นี่ อ่ะ เขาจะ drop ของเป็นตัวนี้ นี่เห็นไหม เราก็เก็บให้ครบ หนึ่งร้อย เห็นปะ มันจะมีนับอยู่ตรงนี้ นะครับ จะเก็บเลยก็ได้หรือจะยังไม่เก็บ แต่ว่าเวลาเก็บนะครับ ใช้สัตว์เลี้ยงเก็บไม่ได้ เราก็ต้องใช้ปุ่มในการกดเก็บ อ่ะ อย่างนี้ เดี๋ยวผมเก็บให้ดู อย่างนี้นะครับ อ่ะ มันเก็บไปเรื่อยๆ ใช่ไหม มันเหมือนจะง่ายใช่ไหม แค่สะสมให้ครบร้อย แต่ว่ามันยากตรงที่ว่ามันจะมีบอสเกิด แล้วก็จะปล่อย เอ่อ ระเบิดออกมานะครับ เราต้องช่วยกันตีบอสก่อน เพื่อจะไม่โดนระเบิด แต่ พอ พอเราเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วเรา เจอบอสนะครับ แล้วก็ พอจำนวนมันลดลงเนี่ยจำนวนตรงนี้มันลดลงอ่ะคน ชอบออกกันนะครับอันนี้ก็ไม่ดีเลย นะครับ ต้องช่วยกันเก็บต้องช่วยกันตีเนาะอันนี้ต้องช่วยกันจริงๆใช้คำว่าช่วยกันมันจะเร็วครับแต่ถ้าไม่ช่วยกันนะครับ เอ่อนานแน่นอนครับนานแน่นอน นี่นี่บอสเกิดแล้วเนี่ยเราต้องตีก่อนเราต้องตีบอสก่อนนะครับไม่งั้นเขาจะ เอ่อระเบิดออกมานะครับเขาจะเอาระเบิดออกมาแล้วถ้าโดนระเบิดเห็นไหมจำนวนลดลงแล้วเห็นปะเพราะนั้นเราต้องตีบอสก่อน แต่ตีบอสเนี่ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าของเรามันมันหายไปเลยแล้วเรามาเริ่มเก็บใหม่นะ คือของเนี่ยมันก็จะ drop อยู่ที่พื้นนั่นแหละนะครับเราก็แค่มาเก็บที่พื้นแค่นั้นเองมันก็ไม่ได้ยากครับ นะครับแต่อย่างที่บอกคือต้องช่วยกันตีครับช่วยกันตีช่วยกันเก็บครับ ถ้ายิ่งเก็บเร็วเท่าไหร่เจอบอสน้อยครั้งเท่าไหร่เนี่ยครับจะยิ่งทำให้เราเนี่ยจบไวได้มากเท่านั้น นะอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับ ถึงบอกว่าอันนี้จริงๆมันไม่ยากครับมันไม่ยากเลย นะครับ Party Quest Cross World รอบนี้ง่ายกว่าครั้งที่แล้วอีกนะ นะครับไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเยอะเลยครับแต่ว่าต้องอดทนนิดนึง นะครับในการเก็บแบบนี้ นี่นี่มาแล้ว เขาจะเกิดเรื่อยๆนะเพราะนั้นเราต้องรีบตีนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเก็บนะอันนี้อย่าเพิ่งไปเก็บนะตีบอสเคลียร์บอสให้จบก่อน อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวครับอ่ะบอสยังไม่จบไม่งั้นคือเราจะเหยียบระเบิดไงเราจะโดนระเบิดแล้วมันจะ เสียเวลาเรา นะครับอ่ะคราวนี้เก็บรัวๆครับบอสไปหมดละ เนี่ยถ้าช่วยกันตีครับเร็วครับ อ่ะเก็บเก็บเก็บรัวๆเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยนะครับอีกแค่สิบชิ้นเองน่าจะน่าจะได้แล้วล่ะ นี่ครับต้องช่วยกันเก็บครับเห็นไหมจบละแค่นี้เองครับ วิธีการไม่ได้ยากเลย นะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็ออกมาเพื่อเตรียมตัวเข้าใหม่ แค่นี้เองครับ เนาะ อ่ะคราวนี้มาเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองเล่นอีกรอบหนึ่ง จริงๆจะใช้วิธีการแบบตี monster ตีบอสตีอะไรไปก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยมาเก็บก็ได้ครับไม่เป็นไรครับแต่แล้วแต่ครับคือต้องให้มันเยอะระดับหนึ่งครับแล้วก็ค่อย ค่อยเก็บก็ได้ นะครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ช่วยกันตีก็จะดีมากๆอย่างที่บอกครับมันจะเร็วครับ บอสเกิดมาเคลียร์บอสก่อนนะ เห็นไหมครับว่าจะใช้เวลาไม่นานครับถ้าเทียบกับ เอ่อ Party Quest Cross World ครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งนี้จะใช้เวลาน้อยกว่าเยอะเลย นี่ครับพยายามตีครับ พยายามตีก่อน เราเก็บใหม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมดูบอสก่อน อ่ะจบละ นะครับ หมายถึงบอสหมดละ ช่วยกันตีเนาะ ถ้าช่วยกันตีจะจะไว เดี๋ยวผมเคลียร์บอสอีกรอบนึงก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวนะครับ มีเพื่อนช่วยเก็บละ บอสน่าจะ อ่ะ บอสเกิดละ โอเค บอสเกิดแบบนี้เดี๋ยวช่วยกันเคลียร์แป๊บหนึ่ง นะครับ น่าจะไม่นาน เนี่ย แป๊บเดียว โอเค แบบนี้สนุกครับ อ่ะ เดี๋ยวช่วยเขาเก็บหน่อย จะมีโอกาสครบไหม หกสิบละ เจ็ดสิบละ โอเค อุ๊บ ขอโทษทีครับ กดผิด ไปที่บอส อืม โอเค น่าจะจบได้นะ แปดสิบห้า แล้ว น่าจะจบได้แล้วครับ ถ้าช่วยกันเก็บดีๆอ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ เห็นไหม ไม่ยากเลย โอเค ไป นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการ เล่น Party Quest Cross World อันใหม่เนี่ยนะครับ ถือว่าค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ